อภิวาทขวัญเกล้าเหล่าชาวราษฎร์ สิงหมาศบรรจบครบสมัย สุภฤกษ์เกริกฟ้าเกียรติก้องไกร น้ำพระทัยไหลหลั่งดังสายชน พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ไทยทั้งปวงเป็นสุขทุกแห่งหน ด้วยบุญญาแม่ฟ้าของปวงชน บันดาลดลสวรรค์สร้างกว้างโครงการ น้อมสำนึกเราชาวไทยรวมใจพัก ราชประจักษ์พระการุณบุญไพศาล ดั่งแสงทองส่องกมลดลบันดาล สุขสรานทั่วทุกถิ่นแผ่นดินไทย ขอทวยเทพทั่วทุกทิศานุทิศ จงประสิทธิ์พรพิพัฒน์นิรัติศัย อภิบาลพระองค์ทรงสฤษชัย ราชพร้อมใจเทิดพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายจิรุตม์ วิสารจิต อธิบดีกรมการขนส่งทางบก และคณะผู้บริหาร ข้าราชการ พนักงานราชการ ลูกจ้าง กรมการขนส่งทางบก